เรื่องนี้ชื่อเรื่องว่าหญิงชุดแดง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวผู้เล่าแล้วกันเมื่อฤดูหนาวปีที่แล้ว คนผู้เล่าอ่ะเขาเสียแม่ตั้งแต่อย่างเด็ก มันทำให้ปัจจุบันอ่ะเขาอาศัยอยู่กับพ่อเขาแค่2คนในบ้านเดี่ยวหลังหนึ่งอยู่บริเวณแถบชานเมืองจังหวัดคานากาวะ ซึ่งวันนั้นเองอ่ะมันเป็นวันที่เขาต้องเดินทางกลับบ้านจากการเรียนม.ปลายตามปกติ ซึ่งเขาจะกลับบ้านค่อนข้างจะดึกนิดหนึ่งเป็นเวลาประมาณเกือบๆ 4 ทุ่มด้วยความที่เขาอ่ะอยู่ชานเมืองพอตกกลางคืนปั๊บอ่ะมันก็ค่อนข้างจะมืดลงอย่างน่ากลัวและที่สำคัญเลยคือในทางกลับบ้านของผู้เล่าอ่ะมันดันต้องเดินผ่านดงไม้อ่ะแบบกึ่งๆป่านิดนึงอ่ะซึ่งตอนนั้นเองอ่ะเขาได้เห็นกับสิ่งสิ่งหนึ่งแล้วกันยืนอยู่ข้างเสาไฟฟ้าจะใช้คำว่าสิ่งสิ่งหนึ่งก็แปลกๆมันคือเด็กผู้หญิงคนหนึ่งละกันที่ทั้งตัวเลยย้อมไปด้วยสีแดงการแต่งกายของเขาทั้งหมดมันเป็นสีแดงหมดเลยไม่ว่าจะเสื้อโค้ทรองเท้าหมวกมันแดงทั้งตัวเลยเว้ยในตอนแรกอ่ะตัวเขาไม่ได้คิดอะไรมากหรอกในใจแอบนึกขำนิดๆด้วยซ้ำผู้หญิงอะไรแต่งตัวแบบนี้มายืนตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยอีกใจหนึ่งมันก็แอบกลัวเล็กน้อยเพราะว่ามันแปลกที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะมาใส่ชุดแดงทั้งตัวแล้วก็ยืนอยู่เสาไฟฟ้าตอน 4-5 ทุ่มเขาก็ตั้งใจว่าจะเดินผ่านไปโดยไม่สนใจแต่ระหว่างเดินผ่านเขาก็สังเกตว่าผู้หญิงคนนั้นอ่ะมันไม่ใช่เด็กผู้หญิงเว้ยแต่มันเป็นผู้หญิงวัยประมาณ 40 ที่ตัวเล็กๆอ่ะก็สังเกตจากผิวหนังอ่ะมันมีรอยความเหี่ยวย่นเหมือนคนอายุประมาณ 40 ทาปากสีแดงด้วยซึ่งผู้หญิงคนนั้นเขายืนนิ่งไม่ขยับแม้แต่นิดเดียวเลยแม้กระทั่งตอนที่ตัวเขาเดินผ่านคือมันไม่แบบไม่มีการมองเอ็นมองหรือกระดุกกระดิกขยับตัวเลยไม่มีเลยสัญชาตญาณของเขาคือระแวงเต็มที่ละคือเซนส์ว่าทำงานแล้วว่ากูควรจะไปจากตรงเนี้ยแต่การจะวิ่งหนีมันก็เสียลุกอะก็เลยสาวเท้าเดินกลับให้ไวขึ้นเฉยๆซึ่งโอเควันต่อมาขณะที่เขากลับบ้านตามภาษาของวัยรุ่นอยากรู้อยากเห็นละกันก็คือกลัวก็กลัวแหละแต่ก็หวังว่าจะได้เจออีกสักครั้งเพื่อจะพิสูจน์ไปเลยว่ามึงเป็นคนเปล่าวะซึ่งระหว่างทางเดินผ่านไอ้ดงไม้เดิมเลยคราวนี้ไม่เจอเว้ยก็รู้สึกใจชื้นขึ้นนิดนึงแต่จังหวะกำลังจะเลี้ยวไปที่ถนนต่อไปถนนที่จะไปสู่หน้าบ้านเขาอะกลับเจอไอ้ผู้หญิงคนเดิมเนี่ยมายืนอยู่อีกเสาไฟฟ้าหนึ่งแล้วก็ยืนเหมือนเดิมเลยเว้ยยืนนิ่งไม่ขยับด้วยชุดสีแดงทั้งตัวเหมือนเดิมคราวนี้มันทำให้เขาเริ่มกลัวละเพราะว่าถ้าเป็นคนมันคงไม่ทำอะไรแบบนี้ก็ทำได้แต่แบบก้มหน้าก้มตาแล้วก็เดินผ่านให้เร็วที่สุดคือจนเดินให้เร็วที่สุดจนพ้นหัวมุมเว้ยพอพ้นหัวมุมปุ๊บกะว่าจะหันกลับไปดูว่าถ้ามันยังอยู่อาจจะเป็นคนถ้ามันไม่อยู่ชัดละแม่งคือผีแต่จังหวะที่หันกลับไปไอ้ผู้หญิงอ่ะก็หันกลับมาสบตากันพอดีเลยเว้ยแล้วมันเป็นการมองแบบนิ่งๆเย็นๆซึ่งบอกเห็นอย่างนั้นเขารีบหันกลับและเดินกลับบ้านทันทีทีเนี้ยมันกลายเป็นว่าวันต่อๆมาก็ยังคงเจอไอ้ผู้หญิงคนเนี้ยทุกวันแต่ตำแหน่งมันเปลี่ยนไปทุกวันนะมันกลายเป็นว่า มันขยับเข้าใกล้บ้านของผู้เล่าเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทุกวันเว้ยจนกระทั่งวันหนึ่งไอ้ผู้หญิงคนเนี้ยแม่งมายืนตรงถนนหน้าบ้านแล้วซึ่งตอนนั้นเองอ่ะเขากลัวมากจนโมโหอ่ะกลัวจนโมโหอ่ะก็เลยตวาดไปเลยว่ามึงยังมาตามกูตามตื้อกูทำไมวะแต่ผู้หญิงแม่งกลับไม่ตอบอะไรเลยแล้วต้องบอกก่อนว่าลักษณะหมวกของผู้หญิงเป็นหมวกปีกหมวกแบบหมวกปีกอ่ะซึ่งมันจะบังหน้าไปครึ่งหนึ่งเลยเว้ยทีเนี้ยสิ่งที่เขาเห็นหลังจากตวาดไปอ่ะมันคือรอยยิ้มที่ยิ้มออกมาอย่างน่ากลัวยิ้มจากปากที่ถูกทาไปด้วยลิปสติกสีแดงสดแล้วฟันก็แบบฟันไม่ค่อยดีอ่ะสภาพฟันไม่ดีสักเท่าไหร่ซึ่งในใจเขาแบบชิบหายละแล้วกูไปด่าเขาแล้วด้วยก็เลยรีบพุ่งเข้าบ้านแล้วก็ล็อกบ้านทันทีเลยซึ่งคืนนั้นเองพอพ่อเขากลับมาจากการทำงานเขาก็ชิงโวยวายใส่พ่อเลยว่าคือพ่อกลับมาไม่เห็นไอ้ผู้หญิงหน้าบ้านหรอเนี่ยแม่งโคตรน่ากลัวเลยอะไรเงี้ยพ่อเขาแบบไม่เห็นนะไม่เห็นเลยไม่เห็นมีเลยใครมาอยู่หน้าบ้านไม่มีนะพ่อกลับมาก็ไม่เจอแล้วอะไรเงี้ยซึ่งพ่อเขาพูดอีกว่าก็ถ้าเป็นผู้หญิงตัวเล็กแบบที่ว่าจะกลัวทำไมอ่ะยิ่งถ้าเป็นผียิ่งไม่ต้องกลัวเลยวิญญาณแม่เองอ่ะต้องคอยปกป้องเองอยู่แล้วพ่อเขาพูดแบบนี้ซึ่งพ่อเขาย้ำต่อว่ายังจำได้ไหมก่อนที่แม่จะเสียแม่พูดเอาทิ้งท้ายไว้ว่าไม่ต้องห่วงนะแม่จะคอยปกป้องลูกเสมอแล้วก็ยื่นเครื่องรางที่แม่เขาเคยให้ไว้ให้กับตัวเขามันทำให้เขาอุ่นใจอย่างบอกไม่ถูกเลยเขาก็เลยเลือกที่จะพกเครื่องรางอันเนี้ยไว้กับตัวตลอดพอวันรุ่งขึ้นเขากลับมาจากการเรียนก็ไม่เจอผู้หญิงคนนั้นละก็คิดในใจว่าโอ้โหเนี่ยแหละอิทธิฤทธิ์ของแม่ปกป้องเขาเขาก็คิดอย่างสบายใจเลยว่าโอเคช่างแม่งงั้นมีแม่ปกป้องละเลิกคิดเรื่องผู้หญิงชุดแดงช่างมันจนกระทั่งวันเวลาผ่านไปประมาณ3สัปดาห์เว้ยระหว่างที่เขากำลังเรียนวิชาเลขอยู่ซึ่งต้องบอกมันเป็นวิชาที่เขาไม่เอาเลยไม่เข้าหัวไม่ถนัดสักนิดและด้วยความเบื่อหน่ายวิชาเลขก็เลยมองออกไปที่นอกหน้าต่างเขาเรียกอะไรมองทอดสายตาไปที่ข้างนอกอะแบบไม่ได้คิดอะไรจังหวะนั้นเองอะขนเขาลุกเกลียวเลยเว้ยสิ่งที่เขาเห็นก็คือผู้หญิงชุดแดงคนนั้นนะมันดันมายืนอยู่ตรงประตูหน้าทางเข้าโรงเรียนซึ่งตัวเขาได้แต่แบบเอ้า ทำไมอะเครื่องรางแม่หมดแบบหมดพลังแล้วหรอคือระหว่างกำลังคิดในหัวแล่นว่าแบบเกิดอะไรขึ้นวะทำไมแม่ถึงไม่ปกป้องหรือมันยังไงหรือมันมีพลังมากกว่าแม่หรืออะไรเงี้ยก็เลย โลกเว้ยหันไปสะกิดเพื่อนที่นั่งข้างๆทีเนี้ยก็เลยถามว่ามึงเห็นคนที่อยู่หน้าโรงเรียนไหมเพื่อนก็แบบไม่นะไม่เห็นมีใครเลยตัวเขาได้แต่แบบทำไมอ่ะทำไมถึงมีแค่เขาที่เห็นอยู่คนเดียวซึ่งตัวเขาเองก็แบบเริ่มอยากร้องไห้แล้วอะคือมันหายไป3สัปดาห์อุตส่าห์สบายใจแล้วซึ่งโอเคเขาก็ทนเรียนต่อจนเลิกเรียนพอเลิกเรียนปั๊บเขาวิ่งไปหาเพื่อนคนหนึ่งเลยที่อยู่ห้องข้างๆเพื่อนเขาคนนี้ชื่อว่าฮารุกะฮารุกะเนี่ยจะชอบบอกทุกๆคนเสมอว่าเขาอะมีเซนส์แรงเลยคือตัวผู้เล่าบอกเลยเขาไม่เชื่อเรื่องผีสางไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เด็ดขาดแต่ว่าจังหวะเนี้ยอะไรพึ่งได้ก็ต้องพึ่งเขาก็เลยไปปรึกษากับฮารุกะเว้ยซึ่งพอเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฮารุกะฟังแบบที่เล่าตะเกียฮารุกะก็ถามกลับมาว่าแล้วนายได้ไปคุยกับผู้หญิงคนนั้นก่อนหรือเปล่าคนผู้เล่าก็ตอบใช่ทีเนี้ยฮารุกะก็ถามต่อว่าตอนเนี้ยยังมองเห็นอยู่ไหมผู้เล่าเขาก็ตอบว่าเห็นแต่ว่าเห็นเมื่อตอนนั่งเรียนคณิตซึ่งเห็นอยู่หน้าประตูแล้วก็ผู้เล่าก็เลยถามต่อว่ามึงพอจะรู้ป่าวว่าผู้หญิงคนนี้คืออะไรฮารุกะก็ตอบมาเลยว่ากูสัมผัสได้ถึงความรู้สึกที่มันยังตกค้างอยู่บนตัวมึงนะมันเป็นความรู้สึกที่แรงกล้ามากแล้วก็ทำท่าเหมือนแบบว่า จับเซนส์อะมันคืออะไรอ๋อโอเคมันคือความเครียดแค้นหรือเปล่านะเขาก็เล่าต่อว่าฉันคิดว่าผู้หญิงคนนี้น่าจะฆ่าตัวตายเพราะโดนแฟนทิ้งแล้วด้วยความที่โดนแฟนทิ้งอ่ะมันเลยมีจิตอาฆาตที่แรงมากเครื่องรางของแม่มึงที่กำลังปกป้องมึงอยู่เอาไม่อยู่หรอกผู้เล่าเขาถามต่อว่าแล้วทำไมต้องเป็นกูวะคือมีเหตุผลอะไรต้องเป็นกูอะฮารุกะก็ตอบต่อว่ามันเป็นเพราะสิ่งที่ติดตัวมึงมันเหมือนกับคนรักเก่าของผู้หญิงคนนั้นซึ่งเขาก็ได้แต่สงสัยว่าไอ้สิ่งที่ติดตัวเขาอะมันคืออะไรวะจนขนาดปรึกษาจนจบก็ไม่ได้เข้าใจเลยเว้ยว่าทำไมถึงต้องเป็นมันแต่ว่าฮารุกะก็พูดต่อว่าตัวเขาอะแค่สัมผัสได้แต่ไม่มีปัญญาทำอะไรแนะนำให้ไปปัดรังควานที่วัดแทนซึ่งโอเคเขาก็เดินกลับบ้านตามปกติซึ่งก็ไม่ได้เจออะไรนะจนกระทั่งเวลาผ่านไปจนดึกถึงเวลานอนผู้เล่าบอกว่าคืนนั้นเขากลัวมากกลัวจนนอนไม่หลับในหัวคิดถึงแต่เรื่องผู้หญิงชุดแดงคนนี้เขาต้องการอะไรจากกูวะแบบนอนดิ้นนอนคิดทุรนทุรายทั้งคืนจนเผลอหลับไปเพราะว่าเรียนมาทั้งวันก็เหนื่อยตื่นมาอีกทีกลางดึกมันเป็นเวลาที่รอบๆตัวเขามันมืดสนิทละเขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูเวลามันเพิ่งจะเป็นเวลาประมาณ 2:00 นคิดในใจว่าเฮ้ยยังมีเวลานอนอีกเยอะขณะที่เขากำลังจะพลิกตัวมานอนอีกด้านหนึ่งเขาเห็นผู้หญิงคนนั้นอยู่อีกฟากหนึ่งของประตูห้องเขาต้องบอกก่อนว่าประตูห้องญี่ปุ่นมันจะมีประตูห้องแบบกระจกขุ่นที่เป็นบานเลื่อนมันจะสามารถมองเห็นเงาลางๆของคนที่อยู่หน้าห้องได้สิ่งที่เขาเห็นก็คือใบหน้าของผู้หญิงคนนั้นผมยาวกระเซาะกระเซิงปากสีแดงชัดเจนมากยืนอยู่หน้าห้องเขาเว้ยเขากลัวจนเกร็งไปทั้งตัวใจก็เต้นแรงโอ้ยทำไงดีวะทำไงดีวะอะไรเงี้ยคิดในใจว่าชิบหายแล้ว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 มือเขาหันไปคว้าอย่างแรกเลยคือเครื่องรางของแม่แล้วก็คุมโปงเว้ยแล้วคิดในใจแบบนอนน้ำตาไหลแล้วแม่ครับช่วยผมด้วยแม่ครับช่วยผมด้วยแม่ครับช่วยผมด้วยไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหนอาจจะเป็นนาทีหรือเป็นชั่วโมงก็ไม่รู้แต่รอบๆยังคงเงียบสนิทพยายามคิดว่าไปยังวะหรือเข้ามาแล้ววะหรือยังไงวะเขาเรียกว่าอะไรมันอึดอัดอะมันทนไม่ไหวเว้ยก็เลยแง้มผ้าห่มดูกลายเป็นว่าผู้หญิงชุดแดงคนนั้นอะไม่อยู่แล้วซึ่งตัวเขาเองก็เลยตัดสินใจสะบัดผ้าห่มแล้วก็แบบเช็คทั้งห้องเลยก็โอเคในห้องบริเวณสายตาทั้งหมดไม่มีผู้หญิงคนนี้แล้วได้แต่แบบคิดในใจขอบคุณครับแม่แม่ช่วยผมไว้อีกแล้วเช้าตื่นมาเป็นวันหยุดซึ่งเขาไม่ต้องไปเรียนเขารีบพุ่งไปศาลเจ้าแต่เช้าตรู่เลยแล้วก็เล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยให้พระฟังบอกพระว่าพระครับหลวงพี่ครับช่วยปัดรังควานให้ผมทีพระก็ยินดีแล้วก็ไม่ได้ปฏิเสธอะไรก็อ่ะโอเคเข้าไปในนี้นะนี่นะอันนี้คือเกลือเดี๋ยวหลวงพ่อจะสวดนะแล้วก็โปรยเกลือใส่ตัวเขาโปรยโปรยสวดสวดสวดอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วหลวงพ่อพูดว่าไม่เป็นไรแล้วนะวิญญาณร้ายถูกไล่ไปแล้วพระรูปนั้นก็โอเคเดินออกไปซึ่งตัวเขาแบบว่าจบแล้วเหรอแค่นี้เองเหรอแล้วผู้หญิงคนนั้นคืออะไรวะซึ่งตัวเขาก็เลยเดินตามไปถามพระว่าแล้วผู้หญิงคนนั้นคือใครครับพระก็เล่าให้ฟังว่าสิ่งนั้นน่ะคือร่างรวมของบรรดาวิญญาณที่ถูกใช้สังเวยเป็นเสามนุษย์ของพื้นที่บริเวณเนี้ยในอดีตคือพระก็เล่าต่อว่าในสมัยก่อนนะที่เนี่ยทุกๆ10 ปีเราจะมีการทำพิธีสังเวยหญิงสาวในหมู่บ้าน1คนเพื่อเป็นการขอพรกับเทพเจ้าให้ดินแดนเนี้ยอยู่กันอย่างสงบสุขซึ่งผู้หญิงคนนั้นน่ะมันคือ ร่างรวมของหญิงสาวที่ตกเป็นเหยื่อสังเวยเหล่านั้นแล้วมาติดตามรังควานตัวของผู้เล่าด้วยความบังเอิญแค่นั้นเองตัวเขาคิดในใจว่าโอ้โหแม่งกูโคตรซวยเลยเป็นผีที่แม่งสร้างความเดือดร้อนชิบหายแบบนึกจะมาก็มาตัวเขาก็ยังแอบกังวลอยู่คือพระเล่าให้ฟังว่ามันเป็นผีที่เป็นร่างรวมของวิญญาณความแค้นมากมายไล่แค่นี้ก็จบแล้วหรอซึ่งโอเคแต่ว่าพระบอกจบพิธีแล้วก็คือจบพิธีหลังจากนั้นเองหลังจากทำพิธีทั้งหมดเสร็จได้รับรู้เรื่องราวทั้งหมดเสร็จตัวเขาก็เดินทางกลับบ้านเว้ยด้วยอารมณ์ยังแบบว่ามันจบแล้วแน่หรอวะอะไรเงี้ยแต่พอถึงหน้าบ้านเขาก็ต้องตกใจอีกครั้งหนึ่งเว้ยเพราะมันมีรถตำรวจจอดอยู่หน้าบ้านเขาแล้วมีกลุ่มชาวบ้านมุงกันเต็มหน้าบ้านเลยเว้ยซึ่งตัวเขาก็รีบวิ่งเข้าไปทันทีเลยว่าขอโทษครับเกิดอะไรขึ้นครับผมอยู่บ้านหลังนี้ครับตำรวจก็เลยพูดว่าเอ้าไอ้หนุ่มอยู่บ้านหลังนี้หรอทำไมที่ผ่านมาถึงไม่เคยรู้ตัวเลยล่ะเกือบไปแล้วนะเกือบไปแล้วเนี่ยรู้ไหมมีผู้หญิงคนเนี้ยมาแอบซ่อนตัวอยู่ในบ้านอ่ะเป็นเดือนตัวเขาช็อกเว้ยว่าอ๋อ ไอ้ผู้หญิงชุดแดงคนนั้นน่ะแม่งไม่ใช่ผีอะไรเลยเว้ยแม่งเป็น stalker ของตัวเขาเองอ่ะที่แอบเข้ามาอยู่ในบ้านเขาอ่ะเป็นเดือนๆอ่ะแล้วจังหวะที่เขากำลังปะติดปะต่อเรื่องในหัวว่าเอ้าผู้หญิงคนนั้นเป็นคนเหรอวะตำรวจก็ลากตัวผู้หญิงคนนั้นออกจากบ้านมาพอดีเลยจังหวะที่สบตากันตอนกลางวันแสกๆเลยนะผู้หญิงคนนั้นก็ยิ้มแบบแสยะยิ้มใส่เขาแล้วก็ถูกตำรวจลากตัวขึ้นรถไปเว้ยหลังจากนั้นเขาก็ยืนฟังเรื่องราวจากตำรวจอีกแป๊บหนึ่งก็อย่างที่บอกว่าผู้หญิงคนนั้นมันคือ stalker ของผู้ชายคนนี้เว้ยตัวเขาได้แต่คิดในใจว่าคือเขาไม่ใช่คนหล่อหน้าตาดีเลยทำไมถึงมาเลือกเขาวะที่สำคัญนะไอ้ผู้หญิงคนนี้แม่งเก่งถึงขั้นแอบสร้างกุญแจสำรองของบ้านเขาและแอบเข้าออกบ้านตอนที่พ่อกับเขาไม่อยู่เพราะเขาอยู่แค่2คนแล้วเข้าไปแอบอยู่บนตู้เก็บของชั้น2ของบ้านพอจังหวะที่พ่อกับเขานอนไอ้ผู้หญิงคนนี้ก็จะแอบออกมาจากตู้เว้ยแล้วก็มายืนมองอยู่ตรงประตูทุกคืนทุกคืนซึ่งตอนเขาออกไปศาลเจ้าเป็นจังหวะเดียวกับที่ ไอ้ผู้หญิงผมแดงคนนี้แม่งออกไปซื้อของข้างนอกเว้ยแล้วถูกเพื่อนบ้านเห็นเข้าพอดีเพื่อนบ้านก็เลยแจ้งตำรวจตำรวจก็เลยมาจับซึ่งโอเคเรื่องราวทั้งหมดถือว่าจบด้วยดีละทีเนี้ยมันมีเรื่องชวนสงสัยอยู่ 2-3 เรื่องเรื่องแรกเลยนะแล้วเครื่องรางแม่ได้ช่วยอะไรเขาไหมวะอย่างที่2เลยนะไอฮารุกะที่บอกว่าเนี่ยเป็นวิญญาณของผู้หญิงถูกทิ้งโดยแฟนเก่าคือที่อะไรมึงมีเซนส์จริงป่ะเนี่ยที่สำคัญเลยนะไอหลวงพ่อมึงปัดรังควานอะไร
อืม
อะไรคือวิญญาณอาฆาตของหญิงสาวถูกสังเวยและแต่ที่น่ากลัวที่สุดของเรื่องนี้เลยนะคือเป็นคำพูดที่ตำรวจเล่าให้เขาฟังหลังจากจบคดีเนาะว่าตอนสอบปากคำผู้หญิงชุดแดงคนนี้ผู้หญิงชุดแดงคนนี้พูดมาคำหนึ่งว่าโดนจับก็ไม่เป็นไรหรอกเขามีความสุขที่สุดในชีวิตแล้วได้อยู่กับผู้เล่าตั้ง1 เดือนเนี่ย
โอ้ my god
จบ
สยองมาก